ไปซื้อกระดูกหมูผัดเผ็ดกันดีกว่าพวกเรา ฉันจ้องกระดูกหมูอยู่
ยาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวังเทวัน ยังเปตานังอุปกัป ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนติ สังกัปปาจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ขอให้โยมมีความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภ ค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาด้วยทุกประการ
ส่วนประกอบหลักกระดูกหมูสาเลือกก่อนเลย วันนี้เลือกก่อนเลย พอแม่ค้าวางแผงสาเลือกเลยจ้ะ เพราะเราจะได้ของดีเนาะ มีกระดูกหมู มีเครื่องผัดเผ็ด ไอตัวนี้ใส่กะปิแล้วนะ ก็เครื่องไอ้นู้นพวกโรยหน้าใบมะกรูดกับพริกเนาะ ไอตัวนี้จ้ะสาจะแกงตัวนี้ให้ดู ว่าอร่อยขนาดไหนเนาะไปดูกันเลยจ้า ยาวๆไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาหั่นลูกกล้วยกันจ้ะ ไอหมูสาหั่นแล้วนะสาแม่ดูก็สาเอาไปทำที่อ่างน้ำเลย ต้องล้างต้องอะไรก่อน ตรงนี้หั่นลูกกล้วย กล้วยนี้ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะทุกคน ใส่ทั้งเปลือกได้เลย ใส่ทั้งเปลือกได้เลยจ้ะไอตัวนี้กินสดก็ได้นะ กินสดก็ได้ กินกับน้ำพริกก็ได้ แก้มแกงก็ได้ และเอาไปทอดทำน้ำพริกกะปิก็อร่อยจ้า กล้วยตัวนี้อร่อยจ้ะเขาเรียกกล้วยเล็บมือนางเนาะ สาจะผัดกระดูกหมูใส่กล้วยเล็บมือนาง แช่ตู้เย็นผิวไม่สวยซะแล้ว ซื้อมาใหม่ๆผิวสวยจ้ะ แต่สาซื้อมาหลายวันแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ มันไม่ค่อยเจอกล้วยแก่อย่างเงี้ยมันเขาไม่ค่อยเอามาขายจ้ะ ส่วนมากเขาเอามาขายสุกๆ เสร็จเราไปผัดกันเลยจ้า พร้อมแกงจ้า ไปผัดเผ็ดกระดูกหมู ใส่กล้วยเล็บมือนางกันจ้ะทุกคน สูตรสานะคะทุกคน รวนเครื่องก่อน ที่เครื่องแกงเป็นอย่างนี้เพราะว่าสาแช่ฟิตไปเนาะ รวนเครื่องก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงจ้า เพื่อให้เครื่องละลายดีนะ แล้วมันหอมแล้วแหละ หอมแล้วแหละจ้ะ รวนให้หอม ทีนี้ก็ขั้นตอนนี้แล้ว เอากระดูกหมูลงไปผัดเลยจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมันกระเด็น เอาไปข้างกระทะนี้ก่อน เดี๋ยวมันกระเด็นจ้ะ เอาไปฝั่งที่ไม่โดนน้ำ เทคนิคนะ เทคนิค อย่าให้มันกระเด็นจ้า สาจะใส่ใบมะกรูดตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้มันได้กลิ่น ไอ้กลิ่นน้ำหอมของใบมะกรูดจะได้ออกเยอะๆ จะได้หอมไปทั่วเลยจ้ะ ใส่ตั้งแต่ตอนผัดนี่เลยจ้ะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะ ผัดกระดูกหมูอะ ใส่ใบมะกรูดไปเลยจ้า เคี่ยวไฟอ่อนๆ ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวคอยดูตอนนู้นเลยจ้า ตอนใส่ลูกกล้วยเล็บมือนางนะจ๊ะทุกคน เคี่ยวไปก่อนเนาะ
เรามาเช็คกระดูกหมูกันว่าเขาเปื่อยหรือยังนะคะทุกคน เรามาเช็คกระดูกหมูกันก่อนจ้า
เราเช็คแล้วมันยังแข็ง เราก็เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนะจ๊ะทุกคน แต่เติมน้ำเที่ยวนี้สาจะใส่ลูกกล้วยเลยนะ ลูกกล้วยเล็บมือนาง ลูกกล้วยเล็บมือนางทั้งเปลือกเนาะ นี่สาแช่น้ำไว้นะ เราก็จะใส่เลยจ้ะ ลูกกล้วยเปื่อย กระดูกหมูเนื้อเปื่อยก็เป็นอันว่าใช้ได้จ้า ผัดเผ็ดกระดูกหมูใส่ลูกกล้วยเล็บมือนางนะ อร่อย ต้องว่าอร่อยมาก ผัดเผ็ดกระดูกหมูอร่อยอยู่แล้ว ลูกกล้วยเล็บมือนางก็อร่อย มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ไม่มีรสฝาด ไม่มีรสขม ไม่มีรสอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ลูกกล้วยเนี่ย ปิดฝาสัก 5 นาทีก่อนนะจ๊ะ ปิดฝาก่อนเลย เคี่ยวไปสักพักเนาะ ให้ลูกกล้วยสุก ให้เนื้อหมู กระดูกหมูมันนิ่ม รสชาติได้เลยจ้ะ รสชาติได้เลย สาเติมซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยเนาะ แต่ของพวกนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะทุกคน ผัดเผ็ดพวกนี้ ผัดเผ็ดเนื้อทุกชนิดไม่สมควรใส่น้ำตาลจ้า แล้วแต่ชอบนะ แต่สาไม่ใส่จ้า หอมมาก หอมข้าวหมักหม้อเลย ใส่สีสัน พริกชี้ฟ้าแดง ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านี่เขาเรียกพริกที่เขาตำส้มตำ พริกอะไรไม่รู้ ใส่เอาสีสันให้หน้าปกมันสวยหน่อยนะคะทุกคน สีสันจะได้สวยจ้า ทุกคน มากินผัดเผ็ดกระดูกหมูใส่ลูกกล้วยเล็บมือนางบ้านสากันจ้ะทุกคน อร่อยมาก ทำดูอร่อย คนใต้ส่วนมากจะเคยกินกันเกือบทุกคนเลยลูกกล้วยเนี่ย คนบ้านๆ คนเมืองก็ไม่กินหรอกจ้ะ สาคนบ้านไง สาเลยกิน พ่อแม่เราสอนมาเนาะ ของอย่างนี้นะ กินของอย่างนี้ดีกว่ากินผักตลาดนะจ๊ะทุกคน ปลอดสารแท้ๆ เด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้นะคะทุกคน มากินแกงผัดเผ็ดกระดูกหมูใส่ลูกกล้วยเล็บมือนางกันจ้า อร่อยมากเลย บอกอีกอย่าง ผัดเผ็ดนี่เราไม่ต้องเน้นกะปินะจ๊ะ เครื่องแกงไม่ต้องเน้นกะปิจ้า ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ ผัดเผ็ดเนาะ แต่ถ้าแกงเป็นแกงใต้ขาดกะปิไม่ได้นะจ๊ะทุกคน ต้องใส่จ้า ได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น่ากินมาก เมนูข้าวหมักหม้อตัวนี้สาไม่ค่อยทำ ลูกสาชอบมาก ไอ้ตัวนี้ชอบมาก มาต้องทำทุกครั้งจ้ะ สาต้องทำทุกครั้ง น่าทาน และเครื่องแกงเราตำเอง รสจัดมาก เผ็ดมาก เผ็ดกว่าที่สาขายอีก น่าทานจ้ะทุกคน มาทานข้าวกับสากันนะ